ไอ้โบ๊ะไปแล้วเหรอเพชร ยังอยู่นี่วะ โอ้ย ถ้าเบสไม่ห้ามผมนะอู้สามไม้ติด อุ้ย เพชรผมเกิดแล้วเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชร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 เขาดินมาเพชรเขาดินเขาดินเขาดินมาเพชรเขาดินมาเขาดินเขาดินเขาดินมาเขาดินมาเร็วเขาดินมาเขาดินมาเพชร ผมเกิดแล้วเพชรผมเกิดแล้วเพชรเข้ามาพี่แดงเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชรโอ้ยเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชรเพชรผมเกิดแล้วเพชรเท่าไหร่เนี่ย30,000มาดิเฮีย30,000มาดิ มาดิ30,000มาดิ30,000เฮีย ไม่ไปเฮ้ยเพชรเพชร เพชรไอ้เหี้ยเพชร เพชร ไม่บักเพชรเพชรไม่บักเพชร เพชรเพชรไม่บักเฮ้ย ไม่ยูทูบไม่ยูทูบ ไม่ยูทูบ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 เพชร โอ้ยเพชรไม่ยูทูบเพชรเพชร เพชร เพชรไอ้เหี้ย เพชรเพชรเพชรจริงๆอันนี้จริงๆเพชร ของจริงเพชรของจริงโอ้ยเพชรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพชร เพชรไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรั่วเลย เฮ้ยรั่วเลยเพชร เหี้ยรั่วเลย รั่วเลยเพชร